สวัสดีครับ เครอปอะไหล่รถยนต์นะครับผมก็วันนี้เนี่ย ก็มีตัวสินค้านะครับจากทาง MONROE นะครับเป็นตัว โชคอัพนะครับผมเป็นคู่หน้านะครับของ ของแบรนด์ MONROE นะครับแล้วก็ ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายคนเนี่ยสงสัยว่าโช้คเนี่ยของ MONROE เนี่ยผลิตที่ไหนต้องบอกก่อนว่า สินค้าหลายๆตัวนะครับ จะถูกนำเข้ามา จำหน่ายที่ประเทศไทยนะครับก็คือเป็นสินค้าที่ผลิตที่ต่างประเทศนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับตัวโช้คคู่หน้านี้เนี่ย เป็นตัวโช้คแก๊สนะครับซึ่งมีฐานการผลิตอยู่ที่โปแลนด์นะครับแล้วก็มีการจัดจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ สอบถามติดต่อเข้ามากันได้นะครับผมส่วนวันนี้นะครับคู่หน้าเนี่ยที่เรามานำเสนอนะครับให้ดู สินค้ากันอย่างละเอียดนะครับ เป็นตัวโช้คนะครับเป็นรุ่น original นะครับผมก็คุณภาพนะครับก็จะเป็น คล้ายกับตัวติดรถนะครับซึ่งแบรนด์ MONROE เนี่ยก็เป็นผู้ผลิตนะครับให้กับ แบรนด์ชั้นนำรถหลายๆหลายๆยี่ห้อนะครับผมอย่างเช่น Mazda Ford Hyundai ก็จะเป็นโช้คติดรถตั้งแต่มีการจำหน่ายรถออกมานะครับ ก็คุณสมบัติคุณสมบัติคร่าวๆนะครับของโช้คตัวนี้เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับก็คือตัว ลูกสูบนะครับ ที่มีการเคลือบเทฟลอนนะครับเพื่อให้ มีแรงเสียดทานที่ต่ำแล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นแล้วก็มี ความทนทานที่มากขึ้นนะครับเหมาะกับรถที่เป็นรถเก๋งนะครับ แล้วก็ด้วยระบบอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดเอาไว้หรือว่านำ เป็นข้อมูลให้กับลูกค้านะครับใน ในในตัว Facebook หรือว่าในตัวเว็บไซต์นะครับผมก็ไปติดตามได้นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรีวิวแล้วก็ ให้การสนับสนุนร้านเครอปของเรามาโดยตลอด ขอบคุณครับผมที่รับชมรีวิวสวัสดีครับ ครับผมอ่าสำหรับตัวนี้นะครับก็ โช้คคู่หน้าที่ใช้สำหรับรถรุ่น Mazda นะครับเป็นตัว Mazda สอง ตั้งแต่ปี สองพันสิบ สองพันสิบสี่ ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ อ่าเป็นโช้คแท้ติดรถนะครับเป็น Original นะครับ Equipment ก็ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านครับสวัสดีครับ